ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทนะครับนี่ฮะหลังจากได้รับอาชีพจากเสี่ยเนา50,000 บาทครึ่งแสน
โอ้ได้ 50,000เลยเหรอได้เยอะนี่ไม่ต้องเอาแล้ว ฮะ เอาอีกเปล่า
ถ้าได้ต่อยรายการใหญ่เดือนหน้าก็ดีใจแล้วครับ
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงไม่ต่อยรายการใหญ่กูไม่ได้บอกมึงเลย
เห็นชื่ออยู่ในกระดาษ
เฮ้ยคิดไปเองหรือเปล่า
เสียน้องบอกถ้าชนะให้ต่อยครับ
โอ้โหนี่ลูกเสียหนาวไม่ใช่ลูกผมนะ
เสร็จแล้วบอก
เขาคุยกันสองคนทั้งวันอ่ะคุยกันสองคนเสียหนาวกับไก่กับหมาคุยกัน
เอ้าไม่ได้พูดถึงเสี่ยโบ๊ทเลยเหรอ
คุยกันสองคนแล้วต่อยรายการใหญ่แล้วต่อยรายการใหญ่
รายการใหญ่เหรอครับ
ต่อยกับมังกรเหล็กครับ
เอ้า
เตรียมไว้เลยต่อยมังกรเหล็กวันที่10 ตุลา
พิกัดเท่าไหร่ครับ
128
128
ทำได้เปล่า128 ชัวร์ๆนะอย่าทำไม่ได้เสียรายการนะ
ทำได้แน่นอน ชัวร์ ครับ
เคยเจอเขายังฮะเคยเจอเขายัง
ยังเลยครับ
เคยเห็นเขาชกไหม
เห็นอยู่ครับ
เป็นไงบ้างเอา
ก็รูปร่างดีมีเข่าครับ
น่าจะสนุกนะน่าจะเดือด
เขาก็ซุกกับเรา โอ้28นี่ ชกเลยยังไงเป็นครึ่งอ่ะพอดี
พอดีครับ
ตามสุดทำได้เท่าไหร่
ต่ำสุด128เลยนะ
อ๋อโอเคอ่ะเสี่ยโบ๊ทก็ให้ชกพิกัด128ก่อน โอ้โหช่วงหลังชนะกี่ไฟต์
3 ครับ
เมื่อกี้เสร็จแล้วให้มาเท่าไหร่
50,000
50,000 บาทแล้วก็เสี่ยโบ๊ทให้
เนี่ยเตรียมไว้ให้30,000
โอ้โหเป็น80,000ค่าตัวอยู่ช่วง200,000อย่างนี้โอ้โห
ต่อยรายการใหญ่อีกโอ้โห
ไอทีวีน่าจะได้เป็นแสนนะ ถ้าเกิดชนะมา
ครับจะตั้งใจมากกว่านี้ครับ
แล้ววันนี้ไปน็อกเขาที่ท่าไหนเอา
ก็เขาน่าจะมีโดนท้องก่อนนะครับ
สะสมนะสะสม
อ้วกเลยนี่พอลุก
ไม่ใช่ฮะอ้วกพุ่ง
อ้วก
พุ่งเลย โอ้ ได้ต่อยมีโดนแข้งมีอะไรเป็นไงบ้าง
โดนแข้ง
โอ้โดนแต่ก็ไม่ได้
ทนได้อยู่
ตกใจไหมล่ะเขาเพราะว่าวางแต่ละทีมันเข้าเป้าอย่างเงี้ยหลายแข้ง
ต้องโดนก่อนครับ
ถึงจะน็อกเขาได้
ดูแล้วนะผมว่านะลองออนลองไปแน่เลยพูดเมื่อกี้
ครับ